ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิไปหาน้าเอมนะคะน้าเอมเป็นคนมีองค์นะคะ คนมีองค์สามารถสื่อสารกับภูมิเจ้าที่หลายๆ สถานที่ได้นะคะงวดที่ผ่านมานี่น้าเอมไปสื่อสารกับปู่ฤาษีนะคะ ปู่ฤาษีให้573มานะคะ ผลปรากฏว่าเลขออก75ล่างนะคะ งวดนี้น้าเอมเพิ่นก็ให้เลข2โตมาก่อนนะคะสำหรับเลข3โตเพิ่นจะไปสื่อสารกับปู่ฤาษีหรือปู่พญานาคให้อยู่วัดป่าหนองแคมนะคะ จะเป็นโตใดให้มาก่อนเลข2โตหางเดียวในงวดวันที่1ตุลา2565นะคะบ่เป็นการเสียเวลาเขาไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ พอลงมาจากหันแล้วเพิ่นก็ว่าปู่ฤาษีบอกเลข573
จ้ะ
เพิ่นก็ว่า แต่ว่านนทิยาก็แปลกใจว่าแม่ดำเพิ่นก็มีองค์คือกันกับน้าเอ็มน้าเอ็มก็มีองค์คือกันแล้วปู่เพิ่นบอกผู้นี้ก็บอกผู้นี้ก็บอก แต่ว่ามักตรงที่ว่าเพิ่นก็บอกหางเดียวกันน่ะนะคะ
จ้ะ
นะคะ ก็เลยว่าจะไปก็มาถามน้าเอ็มนะคะ ว่าจะไปมื้อใดอีกจังซี่นะคะ
จ้ะ ต้องรอก่อนติดตามก่อนแล้วค่อยบอกมือ
ค่ะ
<coughs> ต้องบอกมือที่หลัง เพอมันยังอีกหลายมืออยู่
ค่ะ
ช่วงนี้กับ สวดมนต์ภาวนาไปก่อน
ค่ะ
ทำบุญไปก่อน มาหาอยู่นี่แหละ
ค่ะนนทิยาอยากถามนายเอ็มนะคะนายเอ็มที่นายเอ็มมีซื้อสัมผัสไปเอาเลของค์ปู่ฤาษีมา นายเอ็มได้ซื้อบอที่เพิ่นให้573เนี่ยเนาะนนทิยาจำบ่ผิด
แม่น 573แต่ก็บ่ได้ซื้อดอกแต่ว่าเป็นผู้ให้แม่เป็นผู้ซื้อ
บ่ค่ะ
คันซื้อหลายๆคนหันครอบครัวซื้อหลายๆคนอย่ามันผิดกัน มันผิดทางแนวทางไหมบ่ได้ว่าผิดใจกันนะผิดแนวทาง ก็เลยให้ผู้ใดผู้หนึ่งซื้อกันซื้อแล้วกันซื้อหลายคนมันสิผิดแนวทางไปจังซั่นนะมันอาจจะผิดของผิดหยังสินะต้องให้ผู้ใดผู้หนึ่งในครอบครัวให้ซื้อปรากฏว่าผู้เมียซื้อก็เลยซื้อแบบ3ตัว6กราฟ
ค่ะ อื ม บ่ค่ะ
ซื้อในออนในเว็บนั่นล่ะ
เพิ่นก็ถือได้ซะนะ
พอมันบ่ถือเพิ่นบ่ตัด2 ตัวแม่น้เพิ่นก็อยากได้ความเป็นมนุษย์เนาะความเป็นมนุษย์ก็มีอยากกินอยากใช้อยากมีมันก็มีความอยากได้ความต้องการแต่ปรากฏว่าเพิ่นซื้อมาน่ะ
โอ้เพิ่นบ่ได้ตัดสองตัวโอ ค่ะ
ก็บ่ได้ตัด2ตัว
ค่ะ
ก็ที่ว่าเพราะว่าไปขอเพิ่นไว้ว่า ถ้าได้3ตัวเนาะว่าสิมาปรับปรุงอาสมให้มันสมกับบารมีที่สะสมมาพันๆปี
ค่ะ ค่ะ
วางซี่แต่บ่ได้ตัดให้ถ้าตัดก็สิพออาจสิบรรเทาในการที่ปรับปรุงให้เพิ่น
จ้า
ก็เลยต้อง ต้องมาคิดใหม่
เพิ่นสิบ่ให้ติปู่ฤาษีบัดนี้
เพิ่นบ่หายดอกเพิ่นเป็นคนใจดีอยู่แต่ว่าคันตามหลักอันบุคลิกกับเพิ่นเป็นคนที่ปากแข็ง
เพราะว่าบ่ อืม ค่ะค่ะ
ปากแข็งแต่ว่าข้างในเป็นคนที่มีเมตตา
อืม
ปากแข็งแปลกนัก เพิ่นสั่นลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนเขาสินับถือครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีบอกเพราะว่าเราต้องข่มไว้ก่อนถ้าบ่ข่มลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นสายญาณกับเพิ่นน่ะ
ค่ะ
มันสิดื้อสิมึนมันสิบ่ฟังความ
ค่ะแล้วอันมื้อใดน้าเอ็มจะไปหาปู่ฤาษีอีกค่ะ
อันนั้นมีกำหนดต้องปรึกษากับทีมงาน
บ่ค่ะ
สายบุญ สายบุญอีกรอบนึงว่าสิไปทำบุญมื้อใดอีก
ไปนี่ไปก้อนเลขออกบ่ค่ะ
ไปก่อนจ้ะไป
อ๋อไปก้อนเลขออกโอ้ยนนทิยาเลขออกมาคิดพ่อน้าเอ็มน้าเอ็มว่าเอาพ่อหอมปากหอมคอ7
จ้ะ
573มาสั่น
จ้ะ
พ่อได้สั่งน้ำเพิ่นมาสั่นทางซื้อบ่ตัดไหมคะเฮ้ยบ่ได้
จ้ะเอาไม่บ่มีหนังดอกเพิ่นก็บ่ได้กลัวบ่ได้เครื่องดอกเพราะว่าปู่เพิ่นก็ยังคิดนำอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นคล้ายๆว่าเป็นองค์ปู่ฤาษีนี่ที่มันประจำอยู่นั่นเป็นองค์ปู่ที่บ่ค่อยมีคนสนใจ
ค่ะค่ะ
บ่ค่อยมีคนสนใจเพิ่นเพราะว่าเพิ่นหันหลังให้เนาะเพราะว่าหันหลังแล้วของที่อยู่ตรงหน้าของไหว้ของหยังเพิ่นน่ะมันรกมันสกปรกไม่มีผู้ใดดูแล
ค่ะ
มันสิเป็นลึกลับจังหน่อย
ค่ะ
ต้องอาศัยหลายๆอย่างภาพรวมมีในป่าอาจจะเป็นของพวกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำยังเป็นสิละซอยกันเขาสิไปอาศัยปู่ฤาษีเพิ่นก็บ่ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง
ค่ะ
มีที่มาที่ไป
ค่ะ จังไดเอ็มมาแล้วหลังเลขออกนะเอ็มฝันเห็นปู่ ฤาษีเพิ่นได้มาหาบ่ค่ะ
บ่จ้ะบ่มีส่วนมากก็มีแต่
เพิ่น
สวดมนต์แผ่อุทิศกุศลให้ปู่ฤาษี
ค่ะ เพิ่นบ่ได้มาสื่อสารแม่นบ่ค่ะ
บ่จ้ะบ่มีสื่อสารส่วนมากที่สื่อสารให้มีหยังก็สร้างสิบอกอยู่ข้างใน
อืม
สิบ่เห็น สิบ่หูทิพย์สิบ่มีตาทิพย์
ถ้าเพิ่นจะให้นี่หมายถึงว่าน้าเอ็มต้องไปหาเพิ่นอยู่พุ่นแม่นบ่ค่ะจังเพิ่นจังจะให้อ๋อก็เลยว่าจะไป
แม่น จ้ะ มันชัดกว่ากันแม่นบ่
บ่ค่ะ
มันสิชัดกว่ากันระหว่างอยู่กับปกติเฮาอยู่จังซี้
ค่ะ
แล้วเฮาไปส่องอาศัยโดยส่องหรือการสัมผัสนึกถึงเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
มันระยะนี่มันอาจสิจาง
ค่ะ
แต่ก็เฮาไปอยู่ใกล้ๆเพิ่นน่ะหนึ่ง บุญเฮากับบุญเพิ่นมันได้สัมผัสใกล้กัน
ค่ะ
มันเชื่อมต่อกันง่าย
ค่ะ อื
เวลาที่
ม
สื่อสารหยังมันจังคุยกันได้ง่าย
ค่ะ แต่ว่าน้าเอ็มก็ว่าจะไปใกล้ๆมือมันบ่ค่ะ
จ้าใกล้ๆมือแต่ว่าก็จะคุยกับทีมงานของผู้ที่เขาทำบุญก่อน
เพราะว่านนทิยาก็ว่าบ่เป็นคนบ่มีเส้นบ่มีอันนี่คือน้าเอ็มก็เลยอยากถามว่างวดนี้น้าเอ็มมีในใจบ่ค่ะ
ตอนนี้ในใจก็จะมีอยู่จ้ะในใจก็จะเป็น42
บ่ค่ะ42หางเดียว
แต่ว่าก็มันเนี่ยนะอันงอนนี่จะมีศูนย์นะมักศูนย์
อืม
มักศูนย์อยู่แต่ว่าบ่ได้เอามาจับไว้ในใจจับไว้ในใจก็จะเป็น42
42นี่ถ้า FC เพิ่นอยากซื้อนี่เป็นบนหรือเป็นล่างค่ะ
ได้เบิดจะได้มันบ่สามารถถ้าเป็นเน้นได้แต่เกิดว่าเป็นเน้นแต่มันออกข้างบนน่ะบางคนเขาก็สิทุ่มหลายเขาสิเสียหลายบ่อยากให้คนเขาเสียหลายให้เล่นนั้นมันพอดีพองามให้เล่นกันไว้ดีกว่า
บ่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กันไว้ยังดีก็ได้ขนมอยู่เด้เห็นบ่ซั่น
แม่นค่ะค่ะ
คันก็ไปทุ่มเจ้าฝ่ายเดียวน่ะบางเที่ยมันบ่ได้หยังเลยเด้ ถ้าต้องเล่นขึ้นเล่นลง
ค่ะ ค่ะ
คันเล่นขึ้นเล่นลงแล้วยังพอได้ขนม
น้าเอ็มว่าในใจก็มี42แต่ว่าก็ต้องไปสื่อสารกับปู่ฤาษีอีกว่าเพิ่นจะให้ตรงกันกับน้าเอ็มคิดไว้บ่จั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นแม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ฟังเด้อพี่น้องเด้อน้าเอ็มก็ให้42ซื้อบนล่างนะคะเด้อ4224นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้าเอ็มอยากฝากอีหยังไว้อีกบ่ค่ะ
จ้ะ ก็บ่มีหยังฝากหรอกแต่ว่าก็ คือมันเป็นสายของปู่เนาะทางนั้นมันเป็นอยู่ในวัด
ค่ะ
เฮาก็ต้องอาศัยสะพานบุญไปใน
ค่ะ
อยากได้คนที่ มีศรัทธาถ้าเกิดว่าอยากได้ไปปรับปรุงอยู่ในหั้น
ค่ะ อ๋อคันถือก็ไปทำบุญแม่นบ่ค่ะ
ทางงวดนี้ถ้ามันได้ แม่นถ้าได้ก็คือซอยกัน
ค่ะ
บ่ได้ไปเรียกร้องว่าเท่าใดเท่าใดก็คืออนุโมทนาเอาก็ได้ก็ยังดีที่ว่าให้ปรับภูมิปรับภพภูมิให้เพิ่นไหม
ค่ะแม่นค่ะ
ถ้าเกิดว่าถือแล้วบ่สามารถบ่สะดวกหรือโอนหรือจังใดก็แล้วแต่ เฮาร่วมเฮารับร่วมอนุโมทนาได้
ค่ะ
เฮาบ่ได้เรียกร้องในการปัจจัย
ค่ะ
สี่เฮาบ่เอาวัตถุนี้มาเป็นหลักตัดสินเพราะว่าส่วนมากคนเฮามันต้องอาศัยบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาหรือพวกผีพวกสัมภเวสีเขาก็อาศัยบุญด้วยกันเขาบ่ได้ใส่เงินคือเฮา
ค่ะ แม่นค่ะ
ถ้าเกิดว่าคันเฮาไปเอาเองเฮาถือเฮาก็เป็นผู้สร้างก็ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผู้บ่สะดวกเขาร่วมอนุโมทนาก็ได้
ค่ะ
นั่นคือความต้องการกับคนที่เขาต้องการ
ค่ะ
อย่างเอ็มเนี่ยคือต้องการคนที่มาร่วมอนุโมทนาเป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าไม่สะดวกแต่คนที่มีน้ำใจก็ตามศรัทธาเลย
ค่ะ
ไม่ว่าแต่ในใจก็คืออยากให้ทุกคนนั่นแหละมา ร่วมอนุโมทนาหรือสะดวกก็ช่วยกันทำ
ค่ะ
คือหลักการที่จะให้ทำคือปรับปรุงอาสมของปู่ฤาษีที่วัดป่า
ค่ะ
เท่านั้นจ้ะ
แต่ว่าใกล้ๆมือเลขออก น้าเอ็มก็จังจะไปหาปู่อีกแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะคอยติดตามอีกเที่ยวนึง มือใกล้ๆจังสิไป
ถ้านนทิยาไปนำบ่ได้นนทิยาก็มาขอสัมภาษณ์ได้อยู่เด้นะคะเนาะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
เพื่อว่าเป็นแนวทางให้ FC ถ้าเพิ่นถูกจังใดเพิ่นก็มาร่วมทำบุญกับน้าเอ็มสร้างผสมให้ปู่ฤาษีนะคะ
จ้ะ จ้ะ ถ้าผู้สะดวกคันสะดวกไป ญาติพี่น้องเขาเห็นได้เบิ่งนำบางเที่ย คนเขามีญาณเขาอาจจะสัมผัสบางสิ่งบางอย่างอยู่ในกล่องได้
ค่ะ
บางคนเขาอยากเห็นว่าเขาเฮ็ดจังใด
ค่ะ ค่ะ
ว่าเพิ่นไปเอาจังใดวิธีเขาเฮ็ดจังใดจังซี้มันก็มีหลายๆคนไม่มีหลายหลายๆมุมมองของคนเขาต้องการคนละแบบมันบ่คือกัน
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ไปแม่นบ่ค่ะ
จ้าแม่นถ้าเป็นไปได้ก็ให้ไปเพื่อคน
ค่ะอันนี้นนทิยาเว้าเพื่อไว้เพื่อมีข้อผิดพลาดไปบ่ได้ไหมคะที่ว่าเป็นไปได้ก็อยากไปนำเพื่อว่าช่วงที่น้าเอ็มไปนั่งสื่อสารกับปู่ฤาษี
จ้า จ้า จ้า
จะได้เห็นนะคะ
จ้า
ถ้าเป็นไปได้อาจจะไปแต่ว่าในคลิปนี้นายเอ็มว่าให้เป็นแนวทางก่อนคือ 4224เป็นบ่
จ้า 42จ้า
นะคะ4224นะคะ ขอบคุณนายเอ็มหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้แนวทางกับ
จ้าจ้า
FC นะคะเฮาก็มาค่อยติดตามนำกันว่าก้อนเลขออก2มื้อนะคะนายเอ็มไปดนนทิยาถ้าบ่มีข้อผิดพลาดอันใดก็จะไปนำนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ